ฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเริงใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดปราจีนบุรี และพี่น้องประชาชนทุกท่าน ในวาระส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับศักราชใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวัดปราจีนบุรี โดยความร่วมมือของคณะสงฆ์จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปราจีนบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ถวายพระราชกุศล ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา สวดมนต์ ปฏิบัติธรรมข้ามปี ทำบุญตักบาตร รับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส น้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ และเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ประเทศชาติและประชาชน อาตมาภาพขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรมข้ามปี ตั้งแต่วันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดและสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเขตอำเภอและทุกพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรี การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังได้รับพระกรุณาประทานไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเชิญไปใช้ประกอบพิธี สร้างสิริมงคล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การสวดมนต์ข้ามปี นอกจากเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามแล้ว ยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ เสริมสร้างสติ สมาธิ และปัญญา ให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาล และเป็นพลังแห่งความสงบสุขให้แก่บ้านเมือง ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งการขึ้นปีใหม่นี้ อาตมาภาพขออำนวยพรแก่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ขอให้ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจผ่องใส ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม และขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมทั้งกุศลจิตที่ได้ร่วมกันน้อมถวายพระราชกุศล จงอภิบาลคุ้มครองให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความเป็นสิริมงคล ตลอดปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เทอญ
รับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริงใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย